หลายๆคนเนี่ยที่ได้ดูคอนเทนต์ที่ผมทำก็คงจะคิดว่าผมเป็นพวกบ้าการเมืองชอบอะไรที่มันมีข้อมูลลึกๆมีอะไรให้ตีความ หรือไม่ก็ต้องเป็นเรื่องราวที่มันมีน้ำหนักหรือรายละเอียดในเชิงเทคนิคอะไรพวกนั้นตลอดเวลาใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ทั้งหมดพวกนั้นเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในหลายๆแนวที่ผมชอบเท่านั้นเองนะ แล้วว่านะพูดแล้วก็พูดอีกนะครับว่าสื่อญี่ปุ่นในอันดับหนึ่งที่เป็นดวงใจของผมก็คือเรื่องอาเรียพายเรือนั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยผมเองก็ชอบอะไรที่มันสบายๆนะเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่ง วันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้หา anime แนวสบายๆแนว healing หรือที่มันชื่อแนวว่าอิยาชิเคเนี่ยเพื่อมาดูต่อจากเรื่องนอนนอนเบลริที่ผมเพิ่งดูจบไป ผมก็ได้มาเจอกับเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะซึ่งเรื่องนั้นมีชื่อเรื่องว่า Yokohama kaidashi kikou นั่นเอง Yokohama kaidashi kikou นั้นเป็นผลงานของอาจารย์อาชินาโนะฮิโตชินะครับซึ่งหลายๆคนไม่น่าจะรู้จักกันสักเท่าไหร่ก็ว่าผลงานของอาจารย์อาชินาโนะเนี่ยจะดังในช่วง เก้าสิบ ปลายๆถึง สองพัน ต้นๆแค่นั้นเองนะครับ โดยเรื่องนี้นะเป็นเรื่องราวของฮัตสึเซโนะอัลฟาหุ่นแอนดรอยที่ใช้ชีวิตอยู่ในแถบชนบทของจังหวัดโยโกฮาม่า โดยเจ้าของของเธอเนี่ยได้ออกเดินทางแล้วก็มอบหมายให้อัลฟาเนี่ยคอยจัดการดูแลบ้านของเขาให้ดี ทีนี้บ้านของเขาเนี่ยก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับซึ่งตั้งอยู่ริมหน้าผานั่นเอง และนั่นก็คือกิจวัตรประจำวันของอัลฟาที่ในแต่ละวันเธอจะต้องดูแลคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้พบปะผู้คนแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆรวมไปถึงธรรมชาติของมนุษย์ในโลกที่มนุษย์กำลังค่อยๆหายไปจากพื้นโลกนั่นเอง ในเรื่องนี้เนี่ยมีผลงานออกมาสองรูปแบบหลักๆนะครับที่เราจะหาดูได้ หรือหาอ่านง่ายๆเนาะก็คือมังงะกับ anime นั่นเอง ซึ่งต้องอธิบายกันก่อนว่าในแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับ anime เนี่ยมันจะเป็นสื่อที่เราเข้าถึงง่ายที่สุดเนาะเพราะว่ามันมีครบทั้งภาพเคลื่อนไหวและเสียงเนี่ยที่จะทำให้คนดูสามารถเพลิดเพลินไปกับทั้งสองอย่างได้ดีมากๆรวมไปถึงว่า anime เนี่ยมันจะมีสองภาคนะครับภาคละสองตอน รวมๆแล้วสี่ตอนประมาณสองชั่วโมงนิดๆโดยแต่ละภาคเนี่ยปล่อยห่างกันสี่ปี สำหรับสองตอนแรกนะครับปล่อยออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่มันเต็มไปด้วยเสน่ห์ของงานภาพสไตล์ยุค เก้าสิบ ปลายๆนะครับ มันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ไม่สามารถหาได้จาก anime รายตอนที่ทุนไม่สูงมากนักเนี่ยในปัจจุบันได้ ประกอบกับการใช้เพลงประกอบเป็นพื้นหลังเฉพาะในส่วนที่จำเป็นนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องจะใช้เสียงของบรรยากาศธรรมชาติในการอธิบายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่อง รวมไปถึงการปรับอารมณ์ของคนดูให้เข้าใจไปกับสิ่งที่อัลฟากำลังทำหรือกำลังได้เจออีกด้วย แล้วก็สำหรับ สอง ตอนสุดท้ายนะครับที่ปล่อยออกมาในปี สองพันสอง นั้นเนี่ยจะมีคุณภาพของงานที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด อันเนื่องมาจากมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีที่ใช้วาดนั่นเอง เปลี่ยนจากการวาดมือลงกระดาษนะครับเป็น digital paint หรือว่าที่เราวาดกันผ่านแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นั่นแหละ ที่นักวาดในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ชินกันสักเท่าไหร่นักทำให้ไม่สามารถคงคุณภาพของงานเอาไว้ได้ แต่ก็แน่นอนนะครับมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าแนวทางในการใช้เพลงประกอบของสองตอนหลังเนี่ยมันเน้นไปในเรื่องของ สิ่งที่เราจะได้เจอในปัจจุบันเนาะก็คือการเอาเพลงประกอบเพื่อดึงอารมณ์ของคนดูเนี่ยให้สอดคล้องไปกับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น แตกต่างกับสองตอนแรกที่ใช้บรรยากาศและเสียงประกอบเฉยๆที่ไม่ใช่เพลงเนี่ยเพื่อสื่ออารมณ์นั่นเอง แน่นอนว่าสำหรับ สี่ ตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องของมันไม่ใช่ประเด็นหลักเลยแม้แต่น้อย ถ้าเราเรียงลำดับความสำคัญ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เนื้อเรื่องอาจจะอยู่ในลำดับความสำคัญที่ สี่ เลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคนดูอย่างเราๆนะครับสามารถที่จะไม่ต้องคิดอะไรนะถอดสมองดูไปได้เลย และอีกส่วนหนึ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดีมากๆนะครับคือสิ่งที่ผมพูดมาตลอดเวลาคือซาวประกอบ และเพลง โดยทุกๆครั้งที่เพลงถูกใช้งานในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบนี้กับทั้งสองภาคนะในขณะที่ภาคแรกจะเน้นไปที่ซาวประกอบที่มัน ดึงอารมณ์คนฟังได้ดีมากๆดึงอารมณ์คนดูได้ดีมากๆให้เป็นไปตามภาพที่เห็นนั่นเอง ส่วนสื่อแบบที่สองนะครับอย่างมังงะเนี่ยจะแตกต่างกับ anime อยู่สักเล็กน้อยนะครับโดยการที่มันมีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตอนเนี่ย มันจะใช้ในการค่อยๆเล่าเรื่องนะครับทำให้เวลาในการขัดเกลาแล้วก็ความรู้สึกต่างๆที่เราจะได้เจอในแต่ละช่วงเนี่ยมันเต็มไปด้วยรายละเอียดมากกว่าเวอร์ชัน anime มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปูประวัติตัวละครแต่ละตัวนะครับสร้างความผูกพันให้ทั้งตัวอัลฟาและคนอ่านเนี่ยได้สัมผัสไปถึงเหตุการณ์ในเรื่องงานภาพที่มันสวยงามและตระการตามากๆเนี่ย มันสามารถแสดงอารมณ์ของตัวละครฉากและความมีชีวิตชีวาออกมาได้จากปลายปากกาของอาจารย์อาชินาโนะฮิโตชิได้ดีมากๆซึ่งแน่นอนว่าตลอดหนึ่งร้อยสี่สิบตอนที่เรื่องนี้เล่ามาเนี่ยมันใช้เวลาในโลกจริงที่เราอยู่กันเนี่ยถึงสิบสองปีกันเลยนะครับ ผมจินตนาการได้ว่ามันจะสร้างความผูกพันขนาดไหนสำหรับคนในยุคนั้นนะ แน่นอนว่าจนถึงขนาดที่ ในฉบับจบเนี่ย หลายคนที่ได้อ่านตอนจบถึงกับหลั่งน้ำตาออกมากันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่ผมได้อ่านทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตอนมานี้เนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกเหล่านั้นมากๆเลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่าถ้าใครได้อ่านบทความที่ผมพิมพ์ไปในเพจเนี่ย คุณจะได้เจอกับ สี่ ประโยค ไม่ จะบอกประโยคไม่ได้ ต้องบอกว่าลีสี่อย่างที่ผมพูดออกมา เรื่องนี้เนี่ยมันคือตัวแทนของ หนึ่ง เรื่องราวที่เหมือนจะหยุดนิ่ง แต่ก็เคลื่อนไปข้างหน้าตลอดเวลา สอง เรื่องราวที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันก็เต็มไปด้วยประสบการณ์มากมาย สาม เรื่องราวที่ถึงแม้จะเศร้า แต่มันก็เต็มไปด้วยความสุข และ สี่ เรื่องราวที่เหมือนจะจบลง แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้น แน่นอนนะครับว่าผมจะไม่สปอยอะไรมากมายนักในวิดีโอนี้ แต่ผมจะมาอธิบายให้พวกเราเนี่ยได้ฟังกัน และก็ได้ เข้าใจไปกับ สี่ อย่างที่ผมได้รับจากเรื่องนี้มา จากทั้งสองสื่อทั้งมังงะและ anime เนี่ยเป็นยังไงกันดีกว่า เรื่องราวที่เหมือนจะหยุดนิ่ง แต่ก็เคลื่อนไปข้างหน้าตลอดเวลา สำหรับเรื่องนี้เนี่ย เนื่องด้วยเรื่องราวมันเล่าไปในลักษณะของชีวิตประจำวัน ที่กลายเป็นกิจวัตรหมุนวนไปเรื่อยๆ ประกอบกับบรรยากาศที่มันชวนให้เราหลับตาลงแล้วก็หลับไปเนี่ยเหมือนในช่วงฤดูร้อนนะครับ ที่เรายกแคร่ไปตั้งใต้ต้นไม้รอให้ลมเย็นๆโชยมา เปิดพัดลมตัวเล็กๆเบาๆแล้วก็หลับไปทั้งอย่างนั้นนะ ทำให้หลายๆครั้งเนี่ยคนอ่านจะรู้สึกได้ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้ขยับไปไหนเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าเกิดเราสังเกตรายละเอียดที่เกิดขึ้นในเรื่องให้มันดีแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่มันเดินไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นการที่อัลฟาเองเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้เจอเรื่องราวใหม่ๆ สภาพบ้านเมืองที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป หรือแม้กระทั่งการเติบโตทั้งทางกายภาพและทางจิตใจของตัวละครในเรื่องต่างๆ มันทำให้คนอ่านอย่างเราๆเนี่ยรู้สึกอิ่มเอมไปพร้อมๆกับสิ่งที่อัลฟาเจอได้นั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเนี่ยเราเอามาเทียบกับชีวิตจริงๆของเราแล้วนะครับ บางครั้งคนเราก็มองข้ามสิ่งต่างๆรอบตัวเกินไปเนาะ จมดิ่งไปสู่กิจวัตรเดิมๆ วิถีชีวิตเดิมๆเนี่ย ทำให้เราหลงลืมไปว่าทุกๆอย่างมันเดินไปข้างหน้าตลอด บางครั้งพวกเราอาจจะรู้สึกได้ว่าทุกๆสิ่งมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดจนชั่วกาลปาวสาน แต่ในความเป็นจริงนั้นเนี่ยทุกๆอย่างมันไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ ถ้าหากเราหยุดอยู่กับที่เมื่อไหร่แล้วก็เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนั่นเอง แต่ก็ไม่วายนะ ถ้าเราเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่หันมามองรอบตัวแล้วก็ มันอาจจะทำให้เราสูญเสียอะไรสักอย่างที่มันสำคัญกับเราไปมากๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยพวกเราเองก็ควรที่จะหันมามองรอบๆตัวบ้างเป็นพักๆ ในระหว่างที่เรากำลังเดินไปข้างหน้านะครับ เราอาจจะได้เจอกับอะไรที่เราไม่เคยคิดว่ามันสำคัญกับเราก็ได้ หรือเราอาจจะได้เจอกับสิ่งที่เราตามหามานาน และไม่คิดว่ามันจะอยู่ใกล้ตัวเท่านี้นะครับ ก็ได้อีกเช่นกัน เรื่องราวที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ก็เต็มไปด้วยประสบการณ์มากมาย บางครั้งคนเราก็ลืมอะไรหลายๆอย่างที่เราได้ทำลงไปในแต่ละวัน โดยเฉพาะใครก็ตามที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบเดิมๆไปเรื่อยๆนะครับ อัลฟาเนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่ระหว่างร้านกาแฟของเธอ ปั๊มน้ำมันของคุณลุง เส้นทางรกๆระหว่างร้านของเธอและปั๊มน้ำมันไปจนถึงร้านขายของในจังหวัดโยโกฮาม่าเองเนี่ย มันเป็นภาพเดิมๆที่เธอได้เจอตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปก็คือ เรื่องราวที่อัลฟาได้เจอในแต่ละวันนั่นเอง ไม่ว่ามันจะเป็นการได้นั่งคุยกับลูกค้าสักคน แต่ขับสกูตเตอร์ของเธอเนี่ยผ่านวิวชนบทตามสถานที่ที่เธอได้ไป หรือแม้กระทั่งการได้นั่งคุยกับหลานๆของคุณลุงเจ้าของปั๊มน้ำมันเนี่ย ทุกๆอย่างเหล่านี้มันต่างรวมกันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้อัลฟาเนี่ย ที่ทำให้ทุกๆวันของเธอเนี่ย มันเต็มไปด้วยสิ่งที่มันสำคัญกับเธอมากๆนั่นเอง แน่นอนว่าถ้าเราเอาความรู้สึกของอัลฟามาเทียบกับชีวิตของเรานั้นเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วนั่นแหละครับ บางครั้งสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญกับเราเลยแม้แต่น้อยนะ แต่ถ้าสิ่งนั้นมันคือการทำให้คนอื่น หรือเป็นการทำเพื่อคนอื่นแล้วก็ พวกเขาเหล่านั้นอาจจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาในช่วงเวลานั้นเลยก็ได้ หรือในบางครั้งเนี่ย การที่เราได้ทำอะไรลงไปสักอย่าง โดยที่เราไม่ได้คิดถึงมันแม้แต่น้อยนะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นประสบการณ์ที่เราถวิลหา หรือมีความสุขมากๆเมื่อนึกย้อนกลับมาถึงก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยการใส่ใจในรายละเอียดต่างๆกับหลายๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนั้นนะครับ มันจะช่วยเสริมความสุขให้ชีวิตของเราได้ดีมากๆเลยนั่นเอง เรื่องราวที่แม้แต่จะเศร้า มันก็เต็มไปด้วยความสุข แน่นอนนะครับ งานเลี้ยงนั้นเมื่อมีเริ่มเนี่ย ก็ต้องมีจบ ชีวิตมนุษย์ก็เช่นกันนะครับ แต่มันไม่ใช่กับ Android อย่าง Alpha ที่มีชีวิตที่เรียกได้ว่าอมตะนะสิ และในเมื่อเรื่องนี้เนี่ยมันเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตแล้ว แล้วก็ การตายและการเกิดจึงเป็นอะไรที่หลบเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูแล้วเนี่ยการจากลาไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันก็คือความเศร้าทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่อัลฟาได้เรียนรู้ตลอดเวลาของเรื่องราวเนี่ยที่มันใช้เวลาถึง สิบสอง ปีในโลกจริงเพื่อเล่าเรื่องออกมา หรือถ้าเกิดเทียบเป็นเนื้อเรื่องที่เล่าในเรื่องแล้ว แล้วก็มันก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีในเรื่อง มนุษย์เนี่ยถึงแม้จะจากโลกนี้ไปนะครับ ทุกๆอย่างที่อัลฟาได้เจอในตลอดเวลาเนี่ย มันก็ได้หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นตัวแทนของมนุษย์ในภายภาคหน้านะครับว่า ครั้งหนึ่ง ความรู้สึก เจตจำนง ความทะเยอทะยานของมนุษย์เนี่ยมันไปได้ไกลขนาดไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในระหว่างทางเนี่ย อัลฟาได้เดินทางผ่านทางเหล่านั้นมาเนี่ย มันทำให้เธอมีความสุขขนาดไหนนั่นเอง คนเราเนี่ย บางทีก็แปลกนะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวที่มีอยู่แล้วก็เห็นจนชินตา หลายๆคนก็มักจะลืมให้ความสนใจนะ มองข้าม และก็ไม่ได้ให้ค่ากับมันสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคนเราเสียสิ่งเหล่านั้นไป บางคนอาจจะนึกเสียใจทีหลังขึ้นมาแน่นอนว่า ทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนี้เนาะ สัญลักษณ์ส่วนนี้เนี่ยของเรื่องนะครับมันไม่ได้ดำมืดขนาดนั้นหรอกถ้าให้ผมพูดตรงๆแต่มันก็ปฏิเสธไปได้เลยว่าบางคนเนี่ยมองจุดสุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด จนลืมให้ความใส่ใจประสบการณ์ระหว่างทางนะครับที่ตัวเองได้เดินผ่านมา ซึ่งถ้าจะให้ผมย่อสั้นๆในความหมายตรงนี้นะครับ มันก็แค่ อย่าเศร้าที่ต้องลาจากนะแต่จงดีใจที่ได้เจอกันเท่านั้นเอง แน่นอนนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้จบลงด้วยสัญลักษณ์ที่มันจำเจอะไรแบบนั้นเนาะ มันเป็นเน้นในเรื่องความสำคัญในของทุกๆอย่างในชีวิตของเราเนี่ย ที่มันหล่อหลอมให้เป็นตัวเราในปัจจุบันนะ ทุกๆสิ่งที่เราคิดว่าเราทิ้งมันไปหรือลืมมันไปเนี่ยล้วนแต่เรียงร้อยถักทอขึ้นมา ให้กลายเป็นตัวเราในปัจจุบันกันทั้งนั้น ดังนั้นนะครับ แม้ว่าบางสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์ บางสิ่งที่เราลืมเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สบายใจ หรือแม้แต่การที่เราจะต้องเสียอะไรไปเนี่ย ทำให้เราได้รู้ว่าเรามีความสุขขนาดไหนตลอดเวลาที่ผ่านมานั่นเอง แล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราเองแล้วว่าเราจะเลือกมองความสุขที่เราได้มาหรือมองความเศร้าที่ต้องจากมันไป เรื่องราวที่เหมือนจะจบลงแต่มันเพิ่งจะเริ่มต้น หากมองภาพในมุมกว้างของเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันคือเรื่องเล่าของการเดินทางไปสู่จุดจบของมนุษยชาตินะครับ การที่ทุกๆอย่างที่เผ่าพันธุ์นี้ได้ทำมานั้นเนี่ย มันกำลังจะจบลงไปอย่างช้าๆนั่นเอง แต่สำหรับอัลฟาแล้วเนี่ยทุกสิ่งที่เธอได้เจอมานะครับเช่นเดียวกับข้อที่แล้ว ระหว่างทางเนี่ยมันหลอมรวมให้เธอได้พบคำตอบ ทำให้เธอได้เจอกับเจตจำนงในการใช้ชีวิตของเธอ ว่าเธอต้องการมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ยังไม่นับไปถึงธรรมชาติในโลกของเรื่องนะครับ ที่สรรสร้างอนุสรณ์สถานแก่มนุษย์เนี่ย ขึ้นมาทดแทนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้โคมไฟปริศนา กระทั่งเห็ดประหลาดรูปร่างคล้ายกับคนที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นตัวแทนของธรรมชาติที่โผล่ขึ้นมาเพื่อทดแทนนะให้รู้ว่ามนุษย์เคยอยู่ที่นี่ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาแสดงให้เห็นว่า ในขณะที่เวลาของมนุษย์กำลังจะหมดลงนั้นเนี่ย นาฬิกาของ Android อย่างอัลฟาและธรรมชาติทั้งหมดมันเพิ่งจะเริ่มเดินอีกครั้งเท่านั้นเอง สำหรับคนอย่างเราๆเนี่ย พวกเราน่าจะได้ยินวลีที่ว่า คนเราตายสองครั้งนะครับ ครั้งแรกคือเมื่อลมหายใจหยุดลง และครั้งที่สองเมื่อคนเอ่ยชื่อของคุณเป็นครั้งสุดท้ายกันมาบ้างใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเชยสะบัดขนาดไหนก็ตามเนี่ย แต่มันก็เป็นอะไรที่ความหมายของเหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยมันทดแทนออกมานะครับ คุณคิดว่ามันสะท้อนออกมาได้ดีไหมล่ะ กับสิ่งที่เรื่องนี้ กำลังบอกกับเราเนี่ย แน่นอนนะครับ ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยล้วนแต่ต้องจบลงเนาะ สิ่งต่างๆที่เราทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ยแหละ ที่มันจะนำไปสู่การต่อยอดของสิ่งใหม่ๆได้ บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่ใหญ่โตแบบพวกวิทยาการที่จะมาเปลี่ยนโลกอะไรแบบนั้นนะครับ เพียงแค่การส่งต่อความคิดต่างๆของเราเนี่ย ให้คนในรุ่นถัดไป เพื่อให้การเริ่มต้นของพวกเขานั้นเนี่ยมันได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงจริงๆขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่เพียงพอต่อช่วงชีวิตของคนเราแล้วใช่ไหมล่ะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนาะ สำหรับผมแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันได้กลายเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับ มากกว่าการเป็นแค่ anime หรือมังงะเรื่องนึงไปซะละ เพราะทั้งบรรยากาศในเรื่องนะ วิธีการเล่าเรื่อง ที่มันสามารถจูงมือคนอ่าน เดินไปในโลกหลังการล่มสลายที่มนุษย์ค่อยๆหายไปจากผิวโลกได้อย่างสวยงามและอบอุ่นแบบบอกไม่ถูกเนี่ย มันทำให้ระหว่างทางที่ผมได้อ่านมังงะเรื่องนี้ มันเป็นการเดินทางที่งดงามนะครับ มันเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็มีน้ำหนักนะจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่คอยถ่วงไม่ให้คนอ่านได้เบื่อจนเกินไป แน่นอนว่าสำหรับใครที่ไม่เคยดูหรืออ่านอะไรที่มันเป็นแนวอิยาชิเคหรือแนวฮีลลิ่งเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเรื่องราวพวกนี้มันน่าเบื่อนะ มันไม่มีแอคชั่น มันไม่มีจังหวะหักมุม มันไม่มีอะไรพวกนั้นเลย แต่ก็เพราะแบบนี้แหละครับ สื่อแนวอิยาชิเคเนี่ยมันถึงเป็นอะไรที่สามารถประคับประคองจิตใจและความรู้สึกของคนอ่านได้หรือคนดูเนี่ยได้ดีมากๆ เพราะชีวิตของคนเราบางครั้งมันก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นแบบนั้นนะ หรือในทางกลับกันมันอาจจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คอยแต่จะทำให้ตัวเองทุกข์ทรมานมากขึ้นมากขึ้นไปเลยก็ได้ มันเลยทำให้การดึงอารมณ์คนเสพสื่อประเภทนี้เนี่ยที่ทำให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้เนี่ยแหละ ทำให้คนดูสามารถพักผ่อนไปกับเรื่องราวตรงหน้าได้ดีที่สุดนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยในเวอร์ชัน anime นะครับ มันยังเป็นการทำตามต้นฉบับได้ละเอียดมากๆ ชนิดที่ว่า ผมไม่เคยเจอ anime เรื่องไหนนะที่ทำ สื่อจากต้นฉบับออกมาเป็นเวอร์ชัน anime ได้ดีขนาดนี้ โดยเฉพาะในฉากที่ใช้เรียกอารมณ์คนดูหรือฉากที่เป็นไคลแม็กซ์ในแต่ละบทเนี่ยที่สามารถดึงออกมาได้เสมอกับเวอร์ชันมังงะที่เป็นต้นฉบับเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ในประเด็นเรื่องของการแทนสัญลักษณ์เนี่ยมันมีสัญลักษณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันล้ำยุคมากๆ หากเทียบกับช่วงเวลาที่เรื่องนี้ออกมานะนะ มันมันทำให้ผมตกใจมากๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวระหว่างความรักของคนเพศเดียวกันเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเขียนขึ้นตอนแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นั่นหมายความว่าไอเดียของเรื่องนี้มันจะต้องเกิดก่อน หนึ่งเก้าเก้าสี่ แน่นอน แถมมันยังเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่มีความคิดในเชิงอนุรักษ์นิยมมากๆแบบนี้ด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่า ตื่นตาใจเนาะ โอเคผมไม่ใช่คนรักร่วมเพศ แต่ผมก็ไม่ได้อคติคนรักร่วมเพศเนาะ ผมดีใจที่มันมีการที่สื่อประเภทนี้สามารถสะท้อนเรื่องราวแบบนี้ออกมาได้ดีมาก ที่สำคัญเรื่องนี้มันไม่ได้แอบซ่อนสัญลักษณ์พวกนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับ มันทำให้เห็นตรงๆเลยว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อออกมานะ ความรักมันสวยงามนะ มันเป็นอะไรที่น่านับถือมากๆเลยนะ จากอาจารย์อาชินาโนะนะ งานของอาจารย์นี่สุดยอดจริงๆ ให้สรุปแล้วก็คือ Yokohama kaidashi kikou เนี่ย ทำให้จุดจบของมนุษยชาติดูงดงามและเรียบง่ายมากๆ แน่นอนว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี่มันไม่ใช่การ spoil เรื่องนี้นะครับ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่มันไม่ใช่การ spoil เพราะว่าผมไม่พูดถึงประเด็นหลักของเรื่องที่เป็นพล็อตของเนื้อเรื่องแม้แต่นิดเดียว หรือว่าสิ่งที่ anime หรือมังงะเนี่ยต้องการจะเล่าออกมาตรงๆนะผมไม่ได้พูดถึง Yokohama kaidashi kikou เนี่ย เน้นไปในการที่ให้เราได้เห็นความสำคัญของสิ่งรอบตัวต่างๆ เพลิดเพลินไปกับโอกาสที่เราได้ใช้ชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องของมันจึงไม่เคยเป็นเรื่องราวของการดิ้นรนของมนุษย์ หรือสะท้อนให้เห็นความเน่าเฟะของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย Yokohama kaidashi kikou เนี่ยแสดงให้เราเห็นว่าเวลาประสบการณ์ อารมณ์ และจุดจบ มันคือธรรมชาติของทุกสิ่ง และมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยแหละเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะสามารถสัมผัสและรู้สึกถึงอิทธิพลของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างมากมายและชัดเจนที่สุด ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้เนี่ย เป็นไม่กี่เรื่องที่ผมจะบอกว่า ชั่วชีวิตนี้เนี่ยถ้าคุณชอบ anime แล้วก็ หามาดู หรือถ้าคุณชอบมังงะแล้วก็หามาอ่าน หรือถ้าชอบทั้งคู่ก็ทั้งดูและอ่านให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ แล้วคุณจะไม่เสียใจ โอเค อันนี้ก็เป็น ฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ ไม่มีสคริปต์ ตลอดเวลาที่ผมพูดมาเป็นสคริปต์ที่ผมเขียนขึ้นมานะ อย่างที่ผมได้เว่นเวอร์มากๆไปแล้วในเรื่องนะ มัน มันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันอบอุ่น มันอบอุ่นมากๆ ถึงแม้ว่าสัญลักษณ์ของมันจะไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องของ ความ รุ่งเรืองอะไรพวกนั้น มันไม่ใช่ ต้องบอกว่าน้ำหนักของเรื่องนี้มันมันหนักมากๆนะ ในความหมายที่เขาจะสื่อ ในบรรยากาศที่เขาจะเล่า แต่อาจารย์อาชินาโนะกลับเลือกที่จะใช้ ความรู้สึกในเชิง บวก ในการอธิบายเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ออกมาให้ให้พวกเราคนอ่านคนดูเนี่ยได้ รู้สึกสงบ นะ และก็ยอมรับในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ฝรั่งหลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่าเรื่องนี้คือเขาเรียกอะไรนะ post apocalypse แบบ optimistic ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเรื่องราวหลังการล่มสลายแบบเชิงบวกอะไรประมาณนั้น เราจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องมันจะไม่ใช่เชิงบวกก็ตาม ในเรื่องมาแสดงให้เห็นเลยว่าเรากำลังจะลงไปสู่จุดจบแล้วเนาะ ฝรั่งบางกลุ่มก็อธิบายความรู้สึกตรงนี้เอาว่าเอาไว้ว่ามันคือแนวคิดของคนญี่ปุ่นที่ว่า ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วก็เลยตามเลย พวกเราก็ใช้ชีวิตกันต่อไปประมาณนั้น ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนที่ดูหรืออ่านเรื่องนี้เสร็จ คุณจะได้ความเห็นยังไงเนาะ แต่ผมอยากให้เราได้มานั่งคุยกัน เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่สามารถหาคนคุยด้วยได้เลยแม้แต่น้อยนะ ก็ไม่แปลกใจเรื่องราวอะไรประมาณนี้คนไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว <laughs> เดิมทีเนี่ยผมมีแผนจะทำวิดีโอสองวิดีโอในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับ anime ไม่ใช่ anime เป็น comic เรื่องหนึ่ง จะบอก comic ก็ไม่ได้หรอกมันการ์ตูนญี่ปุ่นนะ แต่ว่านั่นแหละเป็นโดจินชิเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันสวยงามมาก เช่นกัน ทีนี้ ผมโดน Yokohama kaidashi kikou เนี่ย จัดการอารมณ์ผมซะจนผมไม่สามารถเขียนสคริปต์ของไอ้เรื่องที่ว่ามาเนี่ยได้ ผมตะบี้ตะบันอ่าน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอน สิบสี่ เล่มเนี่ยภายในเวลาแค่ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงแค่นั้น โอเคมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่าผมอ่านแล้วก็ซึมซับทุกๆอย่างไป เพลงประกอบต่างๆที่ผมเปิดคลอไปในระหว่างการฟังเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถรู้สึกอย่างเดิมได้กับเพลงพวกนี้อีกต่อไป จากสิ่งที่ผม ได้อ่านและฟังเพลงไปพร้อมๆกันนั่นเอง <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเวิร์นเวิร์มามากพอแล้วจะสองนาทีจะสามนาทีละ สำหรับใครก็ตามนะครับที่เพลิดเพลินและสนุกไปกับคอนเทนต์ของผมและอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็สนับสนุนและสมทบทุนกันเข้ามาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับทั้งบัญชีธนาคารและ True Wallet แน่นอนว่าหลังจากบริจาคกันเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมทักเข้ามาในเพจของผมหรือส่งข้อความหรือว่าเมลอะไรมาบอกก็ได้ผมรู้นะแล้วก็บอกว่าจะให้ผมเรียกคุณว่าอะไรหรือเอาชื่อของคุณแบบไหนหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากให้ผมเรียกได้ขึ้นไปแทนในเครดิตในวิดีโอถัดไปเนาะ จนกว่าจะเจอกันอีกครั้งครับผม วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ปิ้ว